ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมอาหารให้กบกัน อ่า เข้าสู่วันที่สิบสองแล้วของการเลี้ยงนะครับ
เอ่อปูวิตามินก่อนเลย อันดับแรก ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำอะไรต่อเดี๋ยวไปดูกันครับ
นี้เราก็เตรียมอาหารเสร็จแล้วนะครับ ก็จะลงไปทำอย่างอื่นต่อ ต่อไปนะครับ ก็ก่อนจะให้อาหารเราก็จะต้องถ่ายน้ำในบ่อกบออกก่อนนะครับ เพราะว่าตะกอนเต็มก้นก้นบ่อเลย เดี๋ยวกบกินเข้าไปจะท้องเสียนะครับ แล้วก็หรือจะท้องอืดได้นะ อาจจะตายได้เลยนะครับ เราปล่อยไว้สองวันแล้วนะครับ สกปรกมากเลย ต้องทำความสะอาดแล้ว ทำความสะอาดชุดใหญ่กันวันนี้ ตอนนี้เราก็กำลังจะถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำออกจากบ่อนะครับ เปลี่ยนน้ำเก่าออกแล้วก็ล้างตะกอนออกเพื่อที่จะให้อาหารกบตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันแล้วครับ เหมือนเดิมนะครับ เราใช้ปั๊มดูดน้ำออกมาครับ เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็สะอาดจริงๆครับ เราจะดูดสองรอบก็คือรอบแรกเราดูดให้น้ำแห้งก่อน รอบที่สองก็คือเราฉีดน้ำไล่แล้วค่อยดูดดูดออกอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้น้องกบคงแบบทนไม่ไหวแล้วครับ แบบน้ำสกปรกมาก คงจะแบบรอรอให้คนตื่นมาทำความสะอาดมาอาบน้ำให้อะไรแบบนี้ครับ เราก็ตื่นรีบตื่นแต่เช้าเลยครับ ตอนนี้ดูดน้ำแล้วสูบน้ำออกมาแล้ว ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีครับ แบบเคลียร์ทุกอย่างล้างสองรอบครับ ก็น่าจะโอเค ยังมองไม่ค่อยเห็นกบกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอสักหน่อยเดี๋ยวน้ำใสแล้วก็จะเห็นชัดแน่นอน มีประมาณร้อยตัวครับ ผมขายไปแล้ว ผมขายไปห้าร้อยตัวครับ เพราะว่าผมอยากเลี้ยงน้อยๆแบบ เอ่อ ดูแลง่ายๆ คือผมซื้อมาตั้งแต่ตอนยังเป็นลูกออสอยู่เลยครับ แบบ แบบตอนยังมีหางอยู่อะครับ แล้วก็เลยคุณขายเป็นตัวละสองบาท ซื้อมาตัวละบาทครับ
คนที่ซื้อผมไปอยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยมีตายห้าตัวครับ แดดน่าจะร้อน กบลูกกบฟาร์มผมแข็งแรงครับ แข็งแรงดี
เดี๋ยวเราฟังดนตรีประกอบรอน้ำลด รอทำความสะอาดเสร็จไปพลางๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมใส่เพลงเพราะๆให้ฟัง คือตอนนี้ผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นทำเป็นแบบว่าการติดตามการเจริญเติบโตทุกห้าวันแล้วกัน คือวันนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะ งั้นวันที่ยี่สิบแปดผมจะลงคลิปให้ดูอีกทีว่ากบผมตัวใหญ่ขึ้นมากมากแค่ไหน โอเคนะครับ
น้ำแห้งแล้วนะครับ อันนี้คือผมปั๊บเปิดน้ำฉีดน้ำไล่ตะกอนที่มันยังค้างอยู่ก้นบ่อเดี๋ยวเราล้างให้มันสะอาดเลยครับก็คือฉีดน้ำไล่ไล่ไล่แล้วก็ดูดน้ำออกอีกรอบหนึ่งครับ ก็จะสะอาด
เวลาที่มันชอบที่สุดครับ คือตอนที่เราฉีดน้ำแรงๆใส่มันนี่แหละครับ กบผมแข็งแรง ต้องโดนน้ำแรงๆ อาบน้ำตอนเช้า สะอาดทุกตัว ถ้าตามเวลาจริงผมก็ยืนฉีดแบบนี้อยู่ประมาณเกือบ ห้าถึงสิบ นาทีเลยนะครับ ยืนฉีดยืนเล่นอะไรกับมันมาสักพักหนึ่ง แต่อันนี้ผมตัดต่อคลิปครับ ก็เลยดูรวดเร็วไปนิดนิดนึง
โอเคครับ ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มสะอาดแล้ว เดี๋ยวผมก็จะปิดน้ำแล้ว แล้วก็ให้ให้สูบน้ำจนแห้งนะครับ ก็กบก็อาบน้ำกันหลังเปียกหลังแฉะ
ตอนนี้น่าจะเกิดปัญหานะครับไอ้ปั๊มน้ำเราสูบไม่ขึ้นแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราขอตัวไปแก้ปัญหาปั๊มน้ำแป๊บหนึ่ง ครับก็เปิดน้ำสะอาดนะครับใส่ถังไว้ แล้วก็คือปั๊มน้ำอ่ะข้างล่างมันตันครับเราก็จะเอามาเขย่าเขย่าใส่ตรงน้ำสะอาดเพื่อให้ขี้ฝุ่นมันออกครับ แล้วเราก็ไปใช้งานต่อได้นะครับ โอเคกลับมาไหลสูบน้ำได้ปกติแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปสูบต่ออีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะหมดบ่อแล้วครับ ตอนนี้นะเราสูบน้ำหมดบ่อแล้วบ่อสะอาดเกลี้ยงแล้วนะครับ หลังจากนี้คือการเติมน้ำลงไปเพื่อที่จะให้กบอยู่ ของวันนี้นะครับ น้ำจะใสแล้วตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเราหลังจากนี้เราจะหว่านอาหารกันนะ
ได้เวลาที่รอคอยแล้วครับ อาบน้ำให้มันทำอย่างนี้บ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะครับ ผมรู้สึกว่ากบผมแข็งแรงขึ้นเพราะผมทำอย่างนี้ฉีดน้ำใส่มันมันน่าจะชอบนะครับ ใครที่เลี้ยงกบก็มีเวลาก็ฉีดใส่เลยครับ แรงๆไปเลยครับ
ทีนี้เริ่มจะมองเห็นตัวกบน้อยของเราแล้วนะครับ ก็มีร้อยตัวนะครับก็ บ่อก็ใหญ่อยู่ถ้าโตกว่านี้ก็น่าจะ อบอุ่นพอดีกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพยก็พยายามดูๆเอานะครับ ระดับน้ำก็น่าจะพอแล้วนะครับ ใส่ไม่ไม่มากเกินไปครับสักครึ่งตัวก็พอนะครับตอนเช้าๆตอนบ่ายๆค่อยไปเติมเพิ่มครับให้มันว่ายน้ำ ตอนนี้น้ำก็พอระดับน้ำพอแล้วนะครับเดี๋ยวมาหว่านอาหารให้กบกัน ภารกิจเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับทุกเช้าเราก็จะทำแบบนี้แหละครับ ผมทำแบบนี้ทุกวันทุกวันหกโมงเช้าอย่างนี้ครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็มีความสุขดีสนุกดีครับ ผมยืนดูมันกินครับอันนี้เราก็เริ่มหว่าน การหว่านของผมก็จะหว่านแบบ มันอยู่มันอยู่ส่วนไหนผมก็จะแบบ หว่านไปเป็นกระจุกกระจุกอย่างเงี้ยครับทีละหน่อยเราก็ยืนดูมันกินถ้าหมดผมก็โยนลงไปอีก จะยืนให้อาหารมันประมาณสิบนาทีครับ แบบให้ทีละหน่อยค่อยๆโรยอย่างเงี้ยครับ ทีนี้พอเราเห็นแล้วมันเริ่มกินแบบเยอะแล้วอะไรสองสามรอบแล้วอะไรอย่างนี้ผมก็จะหยุดให้ครับ แล้วก็จะเว้นช่วงไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงจะไปให้มันอีกทีครับ ตอนบ่ายผมก็จะเติมน้ำ ตอนนี้ตัวก็ใหญ่ประมาณเท่าที่เห็นนี่แหละครับ คือเลี้ยงมา สิบสอง วันแล้ว เดี๋ยวอีกห้าวันมาติดตามตอนต่อไปนะครับ ผมจะมาอัพลงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวจะดูว่าน้องจะใหญ่ขึ้นไหม โอเคนะครับ